สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะ วันนี้สาวผู้ไทยกับพ่อบ้านก็เอาวัวลงมาจากสวนแล้วนะคะ ทุกคนกำลังจะเตรียมตัวไปหากับข้าวเย็นกันค่ะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะโชคหมานหรือเปล่านะคะ ทุกคน <laughs> ลูกลูกชายกับพ่อบ้านนะคะ ก็จะเตรียมตัวเนาะอุปกรณ์มีอะไรไทเกอร์เขาเรียกว่าอะไรนะ สวิงสวิง
ตะหลิง
<laughs> สลิง <laughs> อันนี้อันนี้คืออะไรคล้อง <laughs> โอเคไปเราไปกันเลยค่ะทุกคน วันนี้พ่อบ้านก็จะพาหากับข้าวอีกแล้วนะคะ
อย่างนี้ค่ะ ไปทางเลย
เราก็จะไปกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจค่ะทุกคน ทางก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะ เนื่องจากฝนตกนะ อันนี้ก็ยังรินรินอยู่นะคะ สาวผู้ไทยก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปกรีดยางหรือเปล่าเนาะ ก็ รอดูตอนช่วงเช้าค่ะ วันนี้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ฝนนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวรอพ่อบ้านเอารถมากันค่ะ
โหเด็กกา
ลูกๆก็จะให้รออยู่ตรงนี้นะคะ จะให้รออยู่เถียงนะทุกคน เราจะเอาแค่คนไปนะคะ ส่วนเด็กๆก็อยู่ที่นี่รอค่ะ ไปขึ้นรถไปเลย ทางทาง
เห็นนกอะไรด้วยไม่รู้ ดอกเพาะนกคนเลยน่ะ เดี๋ยวปุ๊บ เออนะนกกดเถอะ คำพอว่านกกดมันเราเป็นปีสีแดงแดง นั่นบอก อ๋อเสื้อนี่น้องไหม มึงงามเลยลูกเด็ก เอาเคยมาแล้วน้องพีหรอ นี่
ระวังเด้อระวังทางเนี่ยเด้อขี่ใส่
เนาะทางเนี้ย
มาทิมเฮล ถึงแล้วค่ะทุกคนไปกันเลย <laughs> ส่งผม <laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ริมสวนริมนาเรานะคะ ทุกคนตรงนู้นก็จะเป็นเถียงนาของคุณแม่นะคะถัดไปก็จะเป็นเถียงนาของสาวผู้ไทยนะคะ อยู่ไม่ไกลแต่ว่าทางมันอ้อมนะคะทุกคนค่ะ ก็อยู่ในพื้นที่สวนของสาวผู้ไทยนี่นะคะ ทุกคน
ไปทางเลยพี่
ไปทางเลยไปทางเลย ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นแปลงดินของแม่นะคะ ก็จะเป็นสวนมัน สวนยางเล็กฮะ ไอ้เมะมาหมดนั้นเด้ เอาก็คุณแล้วฝนตก
คือได้คุณฮือครับ
ลองมองดู เป็นตะหมานอยู่บ่ จะได้พ่อแกงหนึ่งบ่
ลงน้ำ
มีโล่งไอ้นะเฮ้ยพอโล่งลูก มันลึกมาก ไปแล้วค่ะทุกคนพ่อบ้านไปแล้ว หมานไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เป็นสวนที่ดินสวนนะคะ ทุกคนตรงข้างบนก็จะเป็นสวนนะคะ
สำนี้เสือไอ้ลงไปได้สำนี้เสือ
อันนี้ก็จะเป็นอ่างเล็กๆค่ะทุกคนมันก็จะเป็นเป็นสายห้วยนะคะ
ลูกกบ ลูกกบ
หมานบ่น้อหมานบ่น้อ อ่าท่านใดที่ไม่กินนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าอ่าบางท่านบางที่ก็ก็กินอยู่นะคะ
นี่จะลงน้ำ
ทุกคน เดี๋ยวคือพอลงเบิ่งสักก่อนว่ามันลึกขนาดเริ่มอะไรจังลง ง่าคลองก็เลย
ฮักเดี๋ยวออกมาของ
ไปแล้วทุกคน พ่อบ้านทำเป็นทุกอย่างนะคะ <laughs> เพราะว่าสาวผู้ใดทำอะไรไม่เป็นค่ะทุกคนค่ะ พ่อบ้านก็จะทำแทนนะคะ
ลึกระวัง
เขาเอาแล้วบ่
จังหวะ
เมื่อนั้นเมะเมะมาคือว่าได้หลายแท้ ได้บ่ เนวเด้มันเป็นเนวอยู่บ่
น้ำลึกก็หลุด ตอนก็เนาะเนาะ
มันจะได้กับข้าวเย็นไหมล่ะทุกคนทีเนี้ย ได้อยู่บ่เฮ้ย
ได้อยู่นะ
บ่ มันหาวลักหลีอยู่ลืบบ่
พอน้ำเลิกอยู่อ่ะ
เลิกลุเลิก เบิ่งพอเปะหมดเลยปุ๊
จะลงน้ำ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าวันนี้พ่อบ้านจะ ได้เยอะไหมนะคะทุกคน สาวผู้ไทยลงไปด้วยไม่ได้นะคะ เพราะว่า อ่า มันเปียก <laughs>
จะเป๊ะ อยู่เอาเถอะ จะเป๊ะ ไปตัวมลงน้ำลีขอได้ฉันยกปุ๊บเย
ได้อยู่บ่
เฮ้ยพอลง
ได้อยู่แม่ง ลึกลึก
พอ
แล้วก็มานั้นมันเป็นสลาม
พอ เธอไม่ได้ลูกออดผม
มันเป็นสลามแล้วมันนั่นเนี่ย
พอเอามาดู
หือหึนสลาม
พอเอามาดู
มันเป็นสลามแล้วมีท่านมัน มันเฮาลึก มันเฮาลืด มันไปไปแต่ไหน
นี่ดิ
ถ้าท่านมาเจอ
โอ้ได้แม่งได้อันนั้นเนาะมันเริ่มเป็นตีนะหุยพอจะไป
สิเลย แม่นไปตีหลายวะ
หึ
แม่นไปตีหลายแล้ว
ยังวะเอามืออีเมะมาเอายังน้อยอยู่เลย
นี่
เอ็ดเพลเกอร์
เย็นลง
เยอะลง
อ๋ออ๋อ
โอ้โห ทดสอบน้ำแล้ว
ได้ไหม
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ ได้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 อยู่ นี่
สิเลอะเอาเขามึงเลย นี่สิ่งที่เรามาหานะคะ ทุกคนวันนี้ก็คือลูกออสนะคะ ทุกคนค่ะเป็น อ่าอาหารพื้นบ้านของชาวอีสานบางท่านนะคะ บางท่านก็อาจจะทานบางท่านก็อาจจะไม่ทานนะคะจะมีให้ทานช่วงฤดูน้ำขึ้นนี่นะคะ ทุกคนค่ะอ่าช่วงฝนเนาะก็จะเริ่มมีนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอชมตอนที่พ่อบ้านอ่าหาเสร็จนะคะ ทุกคนว่าวันนี้จะพอกับข้าวเย็นของพ่อบ้านหรือเปล่านะคะ ทุกคน ไปค่ะ รอติดตามตอนต่อไปเลยจ้า
เบิ่งหลาย
ได้บ่ โอ้
โอ้โห
ทุกคนได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย
ลูกกบกบกบ
โอ้มันมันซ่อนอยู่ในใบไม้นะคะ ทุกคน
กบกบ
นี่ มันเริ่มโตแล้วไหนไทเกอร์มาดูสิ นี่ <laughs>
เหมือนจำมั่มเลย
ปวนจะมา อยากให้พ่อบ้านเก็บนะคะ นี่มีมีแมลงอันนี้ด้วยนะคะ ทุกคน เห็นไหมที่มันไต่ๆอยู่เนี่ย
แมงสาบ
มันไม่ใช่แมงสาบ อะไรจากตัวละ
หา
ห้าตัว เสือคองดูในกระโลดลงน้ำหมด
มาเสิร์ฟไม่ได้นี่
กำลังติดจีนมัน
ได้ปะเออนั่นมันก็ไป
เขาอยากหาสลิปเดอร์ไอเดอร์ไอเดอร์
นี่มันจะอยู่ฝั่งทางนี้หรือเปล่าทุกคน อันนี้ อ่ายายเพิ่งมาเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่พอมาวันนี้มันก็เริ่มใหญ่เลยนะคะ ทุกคน มันจะอยู่แถวแถวพุ่มไม้ที่มันหย่อนลงไปในน้ำเนี่ยค่ะ มันก็จะหลบเนาะ แล้วก็น้ำค่อนข้างจะลึกนะคะทุกคนเห็นไหม
น้อยพด
มันยัง
อย่าง
แบบ เห็นไหมคะ อยู่ในน้ำมันยังเป็นคลื่นๆเป็นตุ่มๆอยู่เลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวซ่อน เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนก่อน
นี่
แต่อายังซ่อนน้ำหลัง
คือพอหยางให้มันโถสะก็รู้หูจักว่ามันเลิกมันตื้น
โทสะกับพอดีแม่มือ
ได้ปะ
ได้อยู่ได้
มามา
ปั๊บ
เอามาดุ
เดี๋ยว
น
พอเก็บอันนี้เอาเยอะเอาก่อน
เอามา เอามาเอามาจะติดด้วย
กระโดดเถอะ
หนาวยังติดเนาะ
พ่อบ้านก็จะไปจนจะทั่วหนองแล้วนะคะ ทุกคน แต่ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ทางโน้นนะคะ ตรงนั้นเราเข้าไม่ได้นะคะ มันเป็นหนามค่ะทุกคน
บอกไปนำจุ่ม หยางมันจุ่มไปนำเถอะเนาะผู้ใหญ่บ้าน
ได้ปลาน้อยอยู่ติ
อันนี้เสริมไม่ได้
เราจะได้เป็นกับข้าวเย็นไหมทุกคนเนี่ย
สละ มันจะสละ
สงสัยจะมีคนมาลงก่อนแล้วนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าตอนที่ยายมาเมื่อสองสามวันก่อนได้เยอะมากค่ะทุกคนแต่ว่ามันยังเล็กเนาะยายก็เลยไม่ได้เอานะคะทุกคนแต่ว่าก็มีนะคะชาวบ้านที่เขามาหาอยู่หากินเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าเขามาหรือยังนะคะทุกคน
โอ้พี่พี่ น้อยนะพี่
บ่
อืมดับพุดอยู่
ซ่อนเอาไหม
ห้ามไปทางนั้นสิ
ห้ามไปเลยลูกห้ามไปไม่ได้
ห้ามไปได้ไม่ต้องยางไปทางน้ำนี่ ยางเลาะไปไกล
ดับพุดอยู่
ได้ปะ
ได้อยู่
นี่ยาง
ทางโน้นพ่อบ้านบอกว่ามีเยอะนะคะทุกคน
พระ ได้ยาสิง่ายบ่
ไม่อยากงาน
อย่าห้านะ
รอลุ้นกันค่ะจะได้กินพอกับข้าวเย็นไหม ตอนนี้พ่อบ้านก็ไปรอบสระแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิด ดูนะคะว่ามีพอกินข้าวเย็นพอเป็นกับข้าวได้ไหมนะคะทุกคน
เฮ้ยแซ่บเลย
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวแซ่บแซ่บเลยเพิ่นว่า ตรงนั้นนะคะทุกคนแบบเราเอาไม่ได้นะมันเป็นน้ำลึกนะทุกคนเรา ไม่ทันมันนะทุกคนเนี่ยมันจะแบบอยู่อย่างนี้นะคะ
จับยอนมันก็ทินเลยทุกเอาแช่แช่ดู
ได้ปะ เอามาเปิดมึงดูคอง
ได้อยู่ได้
หวานที่บอกเบิ่งดิ ฮ่าฮ่า
<laughs> ฮ่าฮ่ามีหมาน
เอาเป็นขนาด น้อยไปเลย
พอ พอคือว่าสูงละมา
เปิดเลย
โว้
ไหน
นี่
ไหน
ได้
โอ้ยพอพอกินอยู่นะคะทุกคนพอกินคนเดียวค่ะกินหลายคนไม่อิ่มนะคะทุกคน
โอ้ ย
<laughs> สงสัยเข้ามาเอาหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ก็มาซ่อนก่อนแล้ว
เออไม่ไม่ไม่เป็นไรเราก็ได้พอกับข้าวพ่อบ้านนะทุกคนส่วนลูกชายก็กินทอดไข่ไปค่ะ
ไปดู
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
อืม
เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็ท่านใดที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะคะท่านใดเคยกินท่านใดไม่เคยกินท่านใดกินหรือไม่กินก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาภายใต้คลิปนี้ได้นะคะทุกคนค่ะฝากอ่าคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีบ้า